เลขระดับไตรภาคไอ้เหี้ยตะวันออกเฉียงใต้ไอ้เหี้ยเจอกู
ตอกตอกเสียบเสียบซดตอกซดซดเสียบซดซด
กดเลย
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง
กดแล้วเปิดเลย
PicxChannel เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้มากับไอ้กายเหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ครับ เหลี่ยมรันนี่ครับ ก็นะครับผมกับไอ้กายก็จะมาใส่ชุดสี่เหลี่ยมนี่นะครับที่เป็นเหมือน Minecraft นี่
นอน
เดี๋ยวน้อยหนึ่งเพิ่งตื่นว่างั้น
เออเพิ่งตื่นเลย พอดีมี PicxChannel นะครับมาบอกให้ผมอัดคลิปไว้การเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นแป๊บหนึ่งนะครับเพิ่งตื่นมาแล้วก็ถ่ายเลย
นี่ครับเขาเรียกว่าวีรกรรมการปลุกนะครับปลุก
บอกเขาไปเพื่อน
ก็วันนี้มากับด่าน ด่านเฮียแล้วเนี่ย ด่านอะไรวะด่านที่รู้ว่าเป็นบวกครับเป็นบวกที่รู้เป็นบวกรู้เป็นบวก
อยากคิดเลขครับผมบวกลบคูณหาร30คนนะครับ
คิด เลขเร็วเอาคิดเลขเร็วเอาง่ายๆคิดเลขเร็วมา
คิดเลขเร็วไม่จำเป็นต้องถูกเพื่อนเข้าไปเลย
ได้เลย
จริง <laughs> แต่ถ้าเวลามึงหมดมึงก็ชิบหายด้วย
อันนี้เฮียพูดซะเฮียเลย
วันนี้เป้าหมาย PicxChannel ที่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่ครับน่าจะไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ยลืมเปิดเสียงเกมไอ้เฮียชิบหายละ
เฮ้ย แต่เขาไปเปิดตาหน่ะ ข้อแรก 11เพื่อน11ข้อแรก11
มาละ เจ็บพ่อมา เอ้ยอันนี้40 40 46เชื่อกู46เชื่อกู เชื่อกูได้เชื่อกูได้ไอ้เฮีย
46 เออ มันไม่มีเพื่อนมันไม่มี46
เชื่อกูได้ เฮ้ยใครมันไปต่อ 35นี่กูหานะ
โอ้ยยศเยอะเลยคุณอะ
15 บวก 8เท่าไหร่ครับทุกคน
ไม่รู้ครับน่าจะได้ประมาณ20กว่ามั้ง
โอเคมึงโง่เลขแล้ว
23มั้งไม่รู้ละกู
ไอ้เหี้ยพ่อมึงหล่นมาพอดีชิบหายแล้วครับกูตกอยู่ที่8ว่ะชิบหายแล้ว
เฮ้ย
แม่งโดนก้อนอิฐทับทีเดียวโอ้โหกูไปเลย อะไรมึงกูรู้แล้วกูนักระดับนักคิดเลขระดับไตรภาคไอ้เหี้ยตะวันออกเฉียงใต้ไอ้เหี้ยเจอกู เฮ้ยตรงนี้เก็บเกรดได้นะเก็บเกรดก่อน และคือกูเกรดไปแล้วไงและคือพี่วาร์ปไงน้อง ที่จะมาเอาที่หนึ่งน้องๆเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยแดดไม่มี46
เฮ้ยมึงบอกงี้เสร็จกูไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูแน่นอนแม่งตั๋วกู
<laughs> เฮ้ยที่หนึ่งแม่งเกรดแดดแม่งเยอะว่ะนี่
แม่งตั๋วกูเหี้ยดีนะกูมีระดับปรมาจารย์อยู่ด้านหน้ากู เฮ้ยชิบหลบแบบดิจิตอลปุ๊บเฮ้ยสวยไม่โดนเกี่ยวว่ะ เท่าไหร่อะไอ้สัส เท่าไหร่วะ68ป่ะ
2 2 9
ไม่รู้ครับเดาเอาที่เดากอดา
ขออนุญาตที่หนึ่งนะครับ
พี่อะไร
พอดีพี่รีบน้อง
33 ได้15มา
เฮ้ย
คืออันนี้คือเดาล้วนๆนะเดาล้วนๆเลย
<laughs>
เอาเฮ้ยได้ไงวะ ได้ไงวะได้ไงวะ
เฮ้ยแพ้ยศ แพ้ยศรองเท้าได้ไงน้องแพ้ยศรองเท้าได้ไง
ไม่ไอ้จริงว่าตามเข้ามา
<chuckles>
ที่เลขไม่ทันที่จะตามเข้ามา
อ่าไม่งกนะอันนี้ไม่งกไม่งกไม่งก
โอ้ my god โอ้ shit ขนาดนั้นเลยอยู่
ขนาดนั้นเลย
เรามาดูแก๊งเหลี่ยมรันจะขึ้นที่3เอ้ยจะขึ้นที่1ที่2ที่3หรือไม่ ตอนแรกมากัน2มีคนใส่ตามก็ไม่เป็นไร ก็ให้เขาได้ที่3ก็จะดีใจมาก
เขาเรียกเป็นพันธมิตรน้อง
แน่นอน ไม่รู้ว่าเขาจะได้เหมือนเราหรือเปล่าเขาจะขึ้นที่3หรือไม่กูยังไม่รู้เลย
ๆขึ้นไอ้คนนี้เก่ง แต่ตัวพีน่าจะที่สามนะตัวพีพีอะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ย อย่าเวอร์ดิ
อืม
เท่าไหร่วะ21ป่ะ
ไม่ได้11 11 11 11 11 11 11 เชื่อกู
21 7 7พ่อมึงไงควาย ใครเชื่อมึงก็โง่อะเอาตามตรง เท่าไหร่เนี่ยอ๋อดูละ
26 26
ที่ส่งแม่มึงอะ31 31เชื่อกู เดามาเมื่อกี้ ชิบหายละ
ใส่เมทที่ เนี่ย PicxChannel นะครับเรียนหนังสือนะหนังสือมีไม่เรียนนะ
โอ้สภาพ ฮะอะไรเมื่อกี้ ตัด3
38 38 38
38พ่อมึงอะ กูเพิ่งตัดมาเมื่อกี้5อ๋อเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยกูนี่กูลืมจริงอันนี้กูลืมจริงไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะ
50กว่า
กว่าใช่เหรอ โม้ไอ้ควายดูไว้
เออ <chuckles> เออ PicxChannel
เท่าไหร่วะ 81ว้าย 81ไม่ได้ดูไว้81ใช่เอ้ย
โอ้ยควาย ควายโง่ <laughs>
เรียนหนังสือยังไงวะเหี้ย
เรียนหนังสืออะไรให้เขารู้ว่าไม่เรียนนะครับน้องๆก็เอาไปทำกันได้ <chuckles>
โอ้ต้นตีดิแต่เอ้ยเท่าไหร่วะเราพี่87 87 87ตามเขา
81 81เพื่อน81
7แม่มึงอะตามเข้ามาเมื่อกี้7 7 9 7 8 56 7 9 6 3เฮ้ยมาเป็นขี้เลขเอ้ยตก ชิบหายละ
ใจ ตัวเอง
แดนไม่มี อย่ารีบครับอย่ารีบครับกายครับอย่ารีบ
ไม่รีบครับไม่รีบ แค่เร่งให้มันเร็วเฉย
แง นเท่าไหร่วะ เอาไอ้เหี้ยพออย่างงี้ไม่เอาละครับกูเริ่มโง่คณิตศาสตร์แล้วเท่าไหร่วะ
86 80 เอ้ย
เท่าไหร่วะไม่รู้เดา เอาให้ถูกเฉย เดาถูกว่าจะป๊อก เอาชิบหายละ2 บวก 2แล้วกับ
รอด
เหี้ยกูแพ้เลย
กูบังแล้วกูบังมิดแล้วกูบังมิด <chuckles>
กูได้ขึ้นทางสักทีมัน
มึงก็วิ่งให้มันเร็วๆดิน้อง
เอาใช้วิ่งเร็วเท่าไหนอะติดในโตเลยไหมไอสัตว์มันทำได้แค่นี้
เอ้า แล้วมึงไม่อัพเกมล่ะน้องอ่า
มึง เอาทุกเอาเชิญกลับไปดู stat ผมนะ เห็นปะเออเนี่ย stat ประมาณนั้นเลยคือแม่ง balance สัสๆอะคือพอวิ่งอะ
<chuckles> พอวิ่งแต่มึงไม่บวก10ด้วยน้องมึงต้องบวก10ก่อน
บวก9ครับบวก 9บวก 9
คนอื่นบวก10 เลย บวก9เท่ากับไม่ดี
อ้าวเกี่ยวไหมเนี่ยโอ้กูทำได้บวก9ก็ถือว่าดีแค่ไหนละ
เดี๋ยว ก็ทำต่อสิน้อง
เท่าไหร่วะเนี่ย
9ลบ 4
เท่าไหร่วะ ตามเพื่อนก่อนแล้วกัน
4 มันไม่มีติดลบใช่ปะ7 2เว้ย2ไม่ใช่กูเพื่อน มึงไม่ต้องเชื่อกูนะไม่ต้องเชื่อกูนะ
พ่อ กูไม่ต้องเชื่อ
นัดมันก็2จริงอะ
ไม่ต้อง เหลือ7เหรอเท่าไหร่วะมันเร็วแล้วมันโอ้โห
วิ่งเร็วแล้ว
จูบแบบพี่
มันยากเลยมา
พีแอดกูชนโอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วฝีมือตกครับท่านผู้ชมเอ้ย
วิ่งตามเพื่อนเลยเพื่อน
4 ลบ 3 เหลือ 7อันนี้กูต้องเก็บเกรดวะกูวิ่งตามไม่ทันจริงๆเก็บเกรดด้วย
เก็บเก็บไปวิ่งไม่ได้ก็เก็บไป
โอ้เนี่ยสู้ได้ละเริ่มสู้ละเริ่มสู้ละ9เหลือ8ไอ้เหี้ย ยังไงคิดตามไม่ทันอ่ะ
โอ้ย
วิ่งฉลุย เจอกูชนเจอกูชน
ตาย channel
เอ้ยกูตกชิบหายละ เอ้าเชี่ยเกณฑ์หนึ่งวิไม่ติด ชิบหายละ กายจ๋า
เหลี่ยมรัน
ทำไมอยู่
อะไร
ที่9เอ่ยทำไมอยู่ที่9เอ้ยทำไมอยู่ที่7ที่8
พี่แปดแล้วครับผมอยู่ที่สี่นะน้อง
อุ้ยชิบหายตก
ๆมึงได้ด้านหน้า
เนี่ย นี่ไงโอ้ยกูชนเขาเอาเชี่ยกูตก2รอบเลยว่ะว่าเรามีกูน่าจะไม่ได้ขึ้นแทงกันแหละตก2รอบเลย
ไม่ต่างมันไม่เกี่ยวกันหรอกน้อง
เห็นกูไหมเนี่ยมึงเห็นกูไหมอยู่ที่8ที่9เนี่ยเห็นกูปะนั่นแหละ นั่นแหละ ไอ้สัสมึงตามไม่ทันเท่าไหร่ล่ะทีนี้
สี่สี่สี่
สี่พ่อมึงไม่ใช่ หลักการคาดเดาชีเดากระดักไอ้ถูกด้วยไอ้สัตว์ คือหลักการชีเดากระดักหัวไปเฮียถูกเฉยเลยว่ะ
อ๋อ ตายไหมเนี่ย
ไม่ตายใครๆก็รู้ ตายดิสัตว์โอ้นึกว่าจะไม่ตายแม่งไม่ทันไอ้เฮีย
โอ้ยเย้ ไม่ทันไม่ทัน
พ่อมึงแพ้ยศที่ต่ำกว่าตัวเองไอ้เฮีย แพ้ยศที่ต่ำกว่าตัวเองเย้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่ละ เสมอปะเนี่ย เสมอปะเนี่ย
เสมอมึงดูเสมอที่อะไรดูยศมันดีน้องยศมันสูงกว่าเราอีก
เชื่อไหมว่าทุกคนว่าผมนั้นเก่งในการคูณเลขมาก
เอาเลยก่อนเลยก่อนเลยเดี๋ยวมันบีบเวลาเอง
ผมคูณเลขเก่งสัสๆเอ้า พี่แกยังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จเลย
ทัน
เอาเปลี่ยนทันด้วย
ก็คือคิดถูกหรือเปล่า
บอกคิดผิด
<laughs> แล้วมันจะคิดเร็วตอนส้นตีนเลยวะ
เอาก็คิดเลขเร็วเขาไม่ได้บอกไหมว่าคิดถูกหรือคิดผิดก็ขอให้คิดเลขเร็วไง
นี่ มึงอยู่ดีกระจายไปไอ้เหี้ย
ก็คิดเลขเร็วอ่ะถูกไหมท่านผู้ชมคิดว่าถูกไหมถ้าถูก
โอ้
อะไรวะเมื่อกี้ท่านผู้ชมคิดว่าถูก
เก้า
เชื่อไหมว่าตรงกลางเชื่อกูว่าตรงกลางเชื่อกู
อะไรเก้าคูณหก
ว่าชีวิตเจริญเว้ยเชื่อกู อะไรที่ชอบอยู่ตรงกลางมันชอบอยู่ตรงกลางเสมอเห็นปะเห็นไหม
ไอ้ที่ เออสามเจ็ด
กูว่าเนี่ย
ไม่
คนนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดกันหรอกไอ้เหี้ยเขาคาดเดาเอา ประสบการณ์การเล่นเอา
ใช่
ว่าแล้วตรงกลางเสมอผิดไอ้สัตว์
การเสมออะไรด้านขวาน้อง
ไอ้กูรอให้พวกเขาไปก่อนแล้วขอเก็บเกียร์ก่อน รู้สึกว่าตามไม่ทันรู้สึกว่าตามคนวิ่งแดนเร็วๆไม่ทัน เอาก๊อฟนะก๊อฟนะครับกายก๊อฟผมนะครับ
ไม่ก๊อปครับไม่ก๊อปไม่ก๊อปนะครับน้องๆ
ลิขสิทธิ์ปะเนี่ยลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ไม่ได้ ไม่มีครับไม่มีลิขสิทธิ์อะไรไม่มี
เขา
มีอะไรกาซี่
วิ่งตรงกลางอีกแล้วอ่ะเอ้าถูกเฉยด้วย
3 3นั่นแหละเพื่อน3 คูณ 3
เออฮะ ว่ามันเริ่มไม่ใช่ละไอ้กายมึงหลอกลวง
3 คูณ 3 หลอกลวงที่อะไรพูดจริง เก็บเกรด
นี่นะครับ คำพูดคำว่าพูดจงพูดจริงนะครับ เก็บเกรดไหนดูว่าถูกจริงด้วยวะ มันไม่ถูกวะเนี่ย ก็เดาเฉยๆมาหวา
210เพื่อนกูเพื่อน210
210พี่อะไรมันจะช้าหรอ
210 210เจอกูเข้าเลย210ไอ้โง่กูบอก210ไม่เชื่อ
เอาไหมครับเมื่อกี้พี่ชแนลเดินเลยนะเมื่อกี้พี่ชแนลเดินเลยเฉย
เดินเลยเฮ้ยอะไร เอ้ยอะไรวะ
มากูวิ่ง กูเกตละเมื่อกี้อะไรวะ ไม่รู้เฮียวิ่งตามเข้าไป
โอ้ วันนี้วันที่หนึ่งแล้ววะ
เอาถูกเฉย กูชนหมดอะตอนเนี้ยกูเข้าแต่ตรงกลางมาดิ
รอกันด้วย
อ่ะหยอกหยอกหยอกกูไปไฟอ่ะถูกด้วยไป เท่าไหร่วะ อ่ะพี่ชแนลมาตึงไงพี่ชแนลคือมาตึงไงรอบนี้
เออกูตาย
พี่ชแนลคือมาตึงไง
กูตายกูตายด้านเส้นเลยเพื่อน
ไก่ไก่ไก่ครับไก่ไก่เราไม่ได้เราไม่ได้เพื่อนผมไก่มากจุ๊บจุ๊บ ที่สามว่ะเฮ้ยที่สามเหลี่ยมรันที่สาม
จุดไม่ทัน
โคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะเห็นแบบข้างหลังก็เท่แล้วน้องๆเอ้ยมึงเห็นคนตายได้เขาเส้นชัยอ่ะ
กูนี่แหละไอ้เหี้ย
ไม่
อ๋อนี่เหรอ
ตรงนี้เลย
อ๋อเป็นไรแหละ
นี่ไงเหลี่ยมรันเห็นปะผมได้ขึ้นแล้ว
เออไปตายหน้าเส้นชัย ต้องขึ้นที่หนึ่งดีขึ้นที่สามไม่มันไม่ถูก
โคตรตึง อ๋อมันถูกแล้ว
มันไม่ถูกมันไม่ถูกเลย
ได้อย่าให้กูขึ้นอย่าให้กูขึ้นที่หนึ่งใช่ไหมได้มึงมา
เอออ่ะ
อีกสักตามา มึงก็มาถ่อนเฮียมากันให้หมดเลยเฮียกูต่อหมด โอเคครับคลิปวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็นะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าไม่ใช่อะไรนะก็ไม่ว่างนั่นแหละ
คุยกับสาวครับคุยกับสาว
เฮ้ยไม่จริงครับไม่จริง
<chuckles> อ้าว
เอายี่ไปตกตายหาแล้วโอเคครับก็คลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็ฝากให้ทุกคนมาเล่น Tales นะครับก็อีกไม่กี่วันนะครับเขาก็จะปิดตัวแล้วนะครับก็มาเล่นบ้างนะครับก็สนุกนะครับสนุกนะสนุกเหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบายไปละ ไปละบ๊ายบายเอาทีนี้ก็ตกอีกเฮ้ย